หนังสือและการอ่านเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสร้างประเทศอย่างมั่นคง เนื่องจากคนเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศในทิศทางต่างๆ ประเทศไทยมีหนังสือหลากหลาย การเลือกอ่านขึ้นอยู่กับผู้อ่านที่มีความสนใจหนังสือแตกต่างกันไป ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า นอกจากการส่งเสริมการอ่านแล้ว ภาครัฐยังต้องหันมาให้ความสำคัญกับการส่งเสริมหนังสือ ให้มีความหลากหลายเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ คือการส่งเสริมให้เด็กเข้าถึงหนังสือประเภทต่างๆให้มากขึ้น ตามความสนใจของผู้อ่าน เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมไทย หนังสือที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทย ทั้งประวัติศาสตร์ชาติไทย อาหารไทย เรื่องราวความเป็นไทยต่างๆ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในประเทศชาติ โดยไม่เพียงส่งเสริมหนังสือเท่านั้น แต่ยังอยากให้มีการสอดแทรกความเป็นไทยในหนังสือทุกประเภท เพื่อสร้างความรักชาติ
ต้องบอกว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราเราน่าจะมีการช่วยกันผลักดันเพราะว่าเมื่อเราเป็นชาติไทยแล้วสามารถที่จะเกิดความสามัคคีเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเนี่ยการที่จะพัฒนาชาติไทยไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่ยากนักวันนี้เราฝ่าฟันเรื่องของความปลองดองก็ดีเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของการศึกษาก็ดีเนี่ยทุกอย่างต้องการการปฏิรูปแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกๆคนครับ
หนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย นับเป็นหนังสือที่ควรส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้าถึง เพื่อปลูกฝังให้เกิดความภูมิใจในชาติ หลังจากนี้จะมีการส่งเสริมด้านหน้าที่พลเมือง เพื่อให้เยาวชนได้รู้ว่าหน้าที่พลเมืองไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่เท่านั้น แต่รวมถึงสิทธิของพลเมืองในการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วย การปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน จึงถือเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญ พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การอ่านในปัจจุบันสามารถอ่านได้หลากหลาย ทั้งในหนังสือหรือในโลกดิจิตอลอย่าง อีบุ๊ก แต่จะทำอย่างไรให้เด็กอ่านมากขึ้น เพื่อให้เด็กรู้และมีเหตุผลมากขึ้น ด้านการส่งเสริมการอ่านในเด็กและเยาวชนนั้น หากทำให้เด็กรักการอ่านตั้งแต่เด็กๆได้ จะส่งผลถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอีกด้วย สำหรับหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทย อยากให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่อ่าน เนื่องจากการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยจะเป็นภูมิคุ้มกันในความเป็นคนไทย
รักการอ่านตั้งแต่เด็กๆได้เนี่ยถ้าเราทำสำเร็จรักจริงๆนะไม่ใช่สักแต่ว่าพูดเนี่ยมันจะส่งผลมาถึงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเรากำลังพยายามทำอยู่ผมก็จะร่วมกับทางสมาคมนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีที่จะมี แทคติกอะไรที่จะทำให้เด็กของผมเนี่ยแหละ เด็กๆเนี่ยรัก หนังสือมากขึ้น แล้วก็ ก็สอดคล้องกับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่เราจะใช้ตอนบ่ายได้นะครับเราจะพยายามเอาเข้าไปใส่ไว้
เบื้องต้นทางกระทรวงศึกษาธิการจะหารือสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จัดจำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ในการหาแนวทางในการส่งเสริมให้เด็กรักการอ่าน เนื่องจากสมาคมมีความรู้ในเรื่องหนังสือเป็นอย่างดี เพื่อให้แผนการส่งเสริมการรักการอ่านได้ผลอย่างจริงจัง